สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนรอบแรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ตักได้ไหมลูก พอดีลูกชายเพิ่นอยากกินน้ำนะคะ ไปตักน้ำเอาเองแม่ค่ะอัดคลิปอยู่ ตะลิโตนสาดค่ะ มื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลได้ไปคำชะโนดมาแล้วนะคะ ไปขอพรกับปู่พญานาคนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะไปขอพรกับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ พี่น้องจ๋าเดินทางโดย รถส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋ามอเตอร์ไซค์ ลำบากแน่จักหน่อย เกิดมาเป็นลูกคนจนนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะต้องสู้ด้วยลำแข้งของเจ้าของ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปทุกๆโพสต์ที่สาวแอลได้โพสต์ลงไปนะคะ พี่น้องจ๋าว่าสิมาลงคลิปให้หลายมื้อละลายแต่ว่าบังเอิญว่ามันกะบ่ว่างเนาะ กะเด้งคนติดตามบ่ครบพันจ้าเทื่อบ่มีแฮง <laughs> บ่มีกำลังใจพี่น้องเอ้ย บ่มีกำลังใจจะแม่นนานหอดพันแฮงบ่ได้สร้างรายได้จักเทื่อ ก็อยากสร้างรายได้คือเพิ่นเนาะเพราะว่าแบบว่าเลขกับเขาอยู่บ่แม่นบ่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะบ่ได้จับลูกปิงปองนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าสาวแอลเอาเลขของอาจารย์แปะนะคะ เลขอาจารย์แปะหมายความว่าอย่างไร เลขอาจารย์แปะคือเป็นเลขขันน้ำมนต์ซึ่งอาจารย์แปะไม่ได้ทำขันน้ำมนต์มาหลายงวดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเกิดเนื่องจากหลายสาเหตุหลายประการ ขันน้ำมนต์กะค่อนข้างที่จะเข่าบ่อยอยู่เด้เข่าบ่อยอยู่เด้พี่น้องจ๋าตั้งแต่สาวแอลไปไทยทำมานี่กะน่าจะบ่เข้าอยู่ประมาณ 2-3 งวดนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าขันน้ำมนต์นะคะก็บ่สู้แนวทางของสาวแอลเนาะแนวทางของสาวแอลเข้าสู่งวดนะคะหลุดแค่งวดเดียว แต่ว่าของอาจารย์แปะเขางวด2งวดจังซี่เพิ่นก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่เฮาก็เอาแนวทางมาจับประกอบกันจังซี่แหมเนาะเพื่อความมั่นใจขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวแอลได้เอาแนวทางของอาจารย์แปะก็คือขันน้ำมนต์นะคะ ตัวเลขในขันน้ำมนต์นะคะ อาจารย์แปะเพิ่งจะทำงวดนี้ขึ้นมาอีกงวดแรกนะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์ระยะหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเกิดเนื่องจากหยังบ่รู้เด้เพราะว่าสาวแอลกลับไปทุกงวดแต่ว่าสาวแอลก็บ่เห็นขันน้ำมนต์เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นคล้ายๆเพิ่นยากหรือเพิ่นจังใดจังซี่ล่ะสาวแอลก็เป็นคนที่บ่จู้จี้คนเนาะบ่มีก็บ่มีเพราะว่าแนวทางเฮาก็เข้าอยู่แล้วแต่ว่าแนวทางเฮาอาจสิตัวเลือกหลายตัวแค่นั้นเองในมื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋าบ่ได้จับฉลากลูกปิงปองนะคะ เนื่องจาก โอ้ย ขัน เว้าผิด บ่แม่นขัน ไหลูกปิงปองสาวแอลน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม สาวแอลละว่าสิไปจับสลากให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันเนาะ แต่ว่าการจับปิงปองของสาวแอลกะบอกง่ายๆ บ่เข้าจักเทื่อ เข้าอยู่งวดเดียว 9229 ค่ะพี่น้องค่ะ เข้างวดเดียวอีหลี นอกนั้นกะเป็นคล้ายๆ เลขสามตัวลดแต้มเอาจั่งซี้แหม กะถืกโต๊ด คันลดแต้มเอากะ คันลดแต้มเอากะสิถืกโต๊ดนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ตรงหั้นนะค่ะ มันบ่ได้จับเรียงตรง มันสลับโตกัน บัดนี้สาวแอลเราไปเย็นไห เอาน้ำออกจากไห ไหจนเหม็นพี่น้อง สาวแอลก็จักสิจับจั่งใด บัดนี้นี่น้ำท่วม เย็นน้ำออก มันก็บ่ได้เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่ได้เป็นหยังนี่ แต่ว่าลูกปิงปองมันบ่ครบพี่น้องเอ้ย งวดหน้า คันสาวแอลถืกเลขจั่งใด สาวแอลก็สิเอาไปไว้ที่คำชะโนด ไปให้ปู่คือเก่านะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อย พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อสาวแอลเด้อ <laughs> ก็สิว่ายาวเนาะ เฮาคุยกันนะคะ สาวแอลเลยอยากหัว สาวแอลเราไปส่องเบิ่งไหเนาะ สาวแอลเอาพวงมาลัยหมากพลู น้ำแดง น้ำดื่มนะคะ ไปไหว้ปู่เรียบร้อยแล้ว สาวแอลล่ะสิไปขอจับฉลากไหลูกปิงปองที่เจ้าของเคยเอาไปไว้ น้ำท่วมเคิ่งไหพี่น้อง สาวแอลก็เลย <laughs> สาวแอลคือจะหัว เย็นออก เย็นออกแล้วน้ำจนเหม็น แต่ว่าน้ำบ่ได้ดำนี่พี่น้องจ๋า น้ำในไหมันเหม็น สาวแอลเราไปนับเบิ่งลูกปิงปอง ลูกปิงปองมีเก้าลูก สาวแอลจับบ่ได้ สาวแอลก็เลย เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวงวดหน้าสาวแอลสิเอาไปให้ปู่ เดี๋ยวสาวแอลสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่คำชะโนดนะคะ พี่น้องจ๋า ศาลเก่านะคะ เดี๋ยวชมศาลปู่พญานาค ย่าพญานาคไปพลางๆ ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่สาวแอลขอพรกับปู่พญานาค ย่าพญานาคเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สาวแอลบ่ได้จับฉลากลูกปิงปองนะคะ เนื่องจากไหนะคะ ไหน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมบ่พอค่ะพี่น้องคะ ลูกปิงปองมีเก้าลูก ซึ่งมันบ่ครบ 10 ลูก มันจับบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ เนาะ ก็คือสิบ่เป็นหยัง สาวแอลเอาแนวทางของขันน้ำมนต์ของอาจารย์แป๊ะนะคะ มาฝากพี่น้อง FC อยู่เด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสาวแอลสิพาย่างตามไหล่สะพานนะคะ ไปปล่อยปลาเอาฤกษ์เอาชัยเอาโชคเอาลาภกันนะคะ พี่น้องจ๋า ชมคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปสาวแอลสิพาพี่น้อง FC นะคะ ไปเบิ่งตัวเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์แป๊ะนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอลสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่คำชะโนดนะคะ พี่น้องจ๋าศาลเก่านะคะ เดี๋ยวชมศาลปู่พญานาคย่าพญานาคไปพลางๆก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากที่สาวแอลขอพรกับปู่พญานาคย่าพญานาคเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลบ่ได้จับฉลากลูกปิงปองนะคะ เนื่องจากไหนะคะไหน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมบ่พอค่ะพี่น้องคะลูกปิงปองมี9ลูก ซึ่งมันบ่ครบ10ลูกมันจับบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ เนาะก็คือสิบ่เป็นหยังสาวแอลเอาแนวทางของขันน้ำมนต์ของอาจารย์แปะนะคะ มาฝากพี่น้อง FC อยู่เด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสาวแอลสิพาย่างตามไล่สะพานนะคะ ไปปล่อยปลาเอาฤกษ์เอาชัยเอาโชคเอาลาภกันนะคะ พี่น้องจ๋าชมคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปสาวแอลสิพาพี่น้อง FC นะคะ ไปเบิ่งตัวเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์แปะนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ศาลกะสิต่อออกไปข้างนอกใหญ่เติบละจ้าพี่น้องจ้านี่สาวแอลปล่อยปลาดุกเก้าโตนะคะน้ำแดงซิลือเพื่อสิฮอดเกือบตายพี่น้องจ๋าเกือบเพิ่นตายสาวแอลก็สิได้บุญเติบอยู่เด้องวดนี้เดี๋ยวสาวแอลโดดสะพานลงไปก่อนนะคะนั่นหมู่สาวแอลนะคะสาวแอลมากับเพิ่นสองคนขับมอเตอร์ไซค์มานะคะเมื่อยแฮงฮ้อนแฮงเพื่อพี่น้อง FC โดยเฉพาะนะคะ